สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้ามาทำไมมาทำไม จะมาเปิด แอ้ปเปิ้ลดองกินอันนี้แอปเปิลนะคะที่ยายดองต่างหากอันนี้คือ ที่ว่ารวมเม็ดเนาะ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นหรือยังเดี๋ยวจะเปิดกินก่อนเดี๋ยวมันจะ อันนี้มันใหญ่เปิดไปแล้วมันต้องใช้ตัวนี้ไงเนาะเพราะว่า เดี๋ยวมาชิมกันนะคะเดี๋ยวพาไปชิมเดี๋ยวพาไปชิม อันนี้ยังไม่ได้ชิมเลย ขอชิมก่อนนี่อะไรอะลูกขนาดนี้ กูดเบอรี่เหรอ เดี๋ยวพากิน เดี๋ยวทำน้ำจิ้มก่อน <laughs> อันนี้ก็ของใหญ่ที่เหลือๆที่เคยกิน ที่เคยกินเดี๋ยวจะทำเพิ่มอีก พริกเกลือก็ใส่พริกลงไปนะคะ ใส่พริกใส่เกลือใส่น้ำตาล เกลือ น้ำตาล ส่วนอันนี้ก็ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาร้าก็ได้ แต่ยายจะ แต่ยายจะใส่ แค่น้ำปลาเพราะว่า ยังไม่อยากกิน น้ำปลาร้า หยุดก่อน แล้วก็ใส่พริก โอ้ยลืมถ่ายไม่ต้องถ่ายแล้วมั้ง อันนี้พริกเกลือ <laughs> พริกเยอะพริกเกลือเราพริกเยอะ ยายจะใส่ทำกระปุกอย่างนี้แหละมันจะได้เก็บไว้ได้ นานเวลาเข้าสวนก็ถือไปด้วย นะชิมเอาเนี่ยบางคนเขาใส่รสดียายไม่ค่อยชอบใส่รสดี ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ พริกเยอะแท้ ไม่ค่อยเค็ม ได้แล้ว ปิดไว้ อันนี้ก็นี่ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ บางอย่างมันก็เหมาะกับบางอย่างเนาะ <laughs> บางอย่างมันก็เหมาะแบบนี้นี่ ใส่ผงนัวด้วยนะคะ ไม่ต้องทำเยอะแล้วไปไปกินกันเดี๋ยวยายจะพาไปกิน ตรงไหนดีข้างนอกนอกบ้าน เห็นเปล่าไม่รู้ ชิมเอา ไป ได้แล้วแหละ มามามาเว้ยหาที่กินเหมาะมากเลยนี่ <laughs> หาที่กินเหมาะมากเลยนี่ เดี๋ยวกินเสร็จ <laughs> มีเชอรี่นะคะ มีเชอรี่แต่ไม่กินเชอรี่นะคะขอกินอันนี้ก่อน <laughs> เพราะว่า ต้องรีบกิน แล้วยายจะ ไปผ่าตัดแล้วยายจะ หยุดกินก่อนก็เลย <laughs> มามารีบกินก่อนมาเด้อมาเด้อเพื่อนๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปเข้าสวนเปิดพระอบออกมาแทนแทนแทน เปิดพระอบออกมาแทนแทนแทน นี่นะคะ แอ้ปเปิ้ลดองอันนี้รวมมิตร ข้างบนมันยังไม่นี่นะเดี๋ยวค่อยชิมก่อนนะรสชาติเป็นยังไง คล้ายอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ อืมอร่อยอ่ะ ไม่เปรี้ยว อร่อยอร่อย เนี่ย อืม อร่อย ล้างมือมาแล้วนะคะ มันไม่เหมือนแอปเปิลอ่ะมันเหมือนอะไรไม่รู้ กินน้ำจิ้มเนี่ย อือหือ หยุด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  <laughs> ทำเสียงดังไว้ก่อนกลัวพี่เหมือนเดินมา พี่เหมือนเดินมาก็จะเอะ อืม อร่อย เฮ้ยไลฟ์สดอีกเดือนนี่แหละ อืม แช่ตู้เย็นได้ไหม แช่ไว้อะ พริกป่น จะเอาข้างล่างมาชิมดูว่ามันเป็นยังไง อืม ข้างล่างอร่อย ข้างบนนี่มันไม่ค่อย มันไม่ค่อยโดนไอ้นั้น ที่ว่ามัน มันแบบว่า มันอยู่ มันอยู่ มันไม่โดนน้ำมันนะ อืม อืม อร่อยอ่ะเพื่อนๆ เอามาคลุก เอามาคลุกพริกเกลือเลย ตักลง คือแบบว่า เราออกมาแค่พอกินใช่ไหมล่ะ แล้วเรามาคลุกคลุกคลุกเหมือนยำเลยน่ะ อืม แต่ว่าอันนี้เราแบบ ทำมาอย่างนี้แล้วก็กิน กินอย่างนี้ไปก่อนเนาะ ไม่ต้องไปคลุก เดี๋ยวกลัวกินไม่หมด ค่อยวันไหนเราตั้งใจจะกินก็เอามาคลุก วันนี้ วันนี้ไม่ได้ตั้งใจกิน แค่มาเปิดให้ดูเฉยๆ อืม มานั่งกิน <laughs> มานั่งกินตรงนี้นึกถึงเมื่อวานนะเนาะ เมื่อวาน เออเนาะ ยายทำคลิปไปแล้วเนี่ยนะ ไปลงช่องเล็ก ที่เมื่อวานที่นั่งยายกินยำตรงนี้แหละ <laughs> ที่โดนรถ โดนรถไถอัดกำแพง เออ รถไถเล็กอัดเข้ากำแพง <laughs> เมื่อเช้ายาย <laughs> เมื่อเช้ายาย เอาเชือกไปผูก ไปผูกแขนให้ ไปผูกแขนให้รถ บ้าน บ้านนอกเราแล้ว คนที่อื่นเหมือนกันเปล่าไม่รู้ เวลาซื้อรถซื้ออะไรมาก็ จะผูกแขนให้อะนะ อืม <laughs> เมื่อเช้ายายนึกได้ยังไงไม่รู้ ยายก็เลยเอาเชือก เชือก เชือกที่ว่า ผูกแขนนะนะ ไปผูกแขน ไปผูกแขนรถไถ <laughs> อืม โชคดีที่ไม่เป็นอะไร ปลอดภัยเนาะ โชคดีไปเนาะ ถือเป็นบทเรียน อืม ถอย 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 อัดเข้าไป อัดเข้าไป มันมาช้าช้า ช้าช้า ช้า มาจนถึงกำแพงเลย แต่จริงๆแล้ว ตอนมัน อัดเข้ากำแพงนะ ถ้าปล่อยมือไป ไม่จับ ไม่จับมันนะ มันมีที่จับ ถ้าเราปล่อยเหมือนกับว่ามันหยุดเนาะ แฟนยายแบบว่า ยังว่าอะไรเนาะ ตกใจก็เลยแบบ ทำอะไรไม่ถูก ตกใจ เล่าไปคนบางคนนะไม่ได้ดูไลฟ์สดเนาะอาจจะไม่รู้มายายจะเล่าให้ฟังอีกทีเล่าเล่าไม่เล่าไม่นิดนึงเนาะ เพิ่งนึกได้ ว่ายายไลฟ์สดบางคนอาจจะไม่รู้ แล้วก็ทำคลิปก็ไปลงช่องเล็ก เมื่อวาน ยายนั่งกินอยู่ตรงนี้เนาะอืมแล้วก็แฟนยายแกสตาร์ทรถไถเล็กรถไถที่ยายไถสวนนะอืม นั่นแหละ แกสตาร์ทแล้วพอดีแกลืมเปิดน้ำมันมันก็เลยดับ พอยายกินข้าวเสร็จกินยำเสร็จยายก็เลยไปดูพอยายไปดูแล้วก็ เอ่อ น้ำมันมันไม่ได้เปิดพอไปเปิดเปิดน้ำมันสตาร์ทก็ติดทีนี้มันเป็นเกียร์ถอยหลัง มันถอยหลังปุ๊บเงี้ยเออแล้วก็หยุดยายก็บอกยายอยู่ด้วยยายบอกว่าหยุดหยุดหยุดเออแกก็หยุดพอหยุดปุ๊บแกไปใส่เกียร์อีกเกียร์มันมีสองข้างนะเออมันแปลกเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันกลับข้างได้นะกลับที่ไถได้ พอไปใส่อีก มันก็ดันเป็นเกียร์ถอยหลังอีกมันก็เลยดันแฟนยายไปติดกำแพงเลยไป ไปอัดกับกำแพงนะรถไถนะอัน ดันแฟนยายไปอัดกับกำแพงนั่นแหละ อืม แต่ว่าไม่ไม่เป็นอะไรเนาะโชคดีไปไม่เป็นอะไร แต่ว่า <laughs> ตู้พัง <laughs> ตู้พัง เฮ้ยแฟนยายไปทิ้งไหนหมดแล้วอะตู้ ไปอัดกำแพงมันมีตู้อยู่ด้านข้างๆตู้มันก็เลยคว่ำลงมา ตู้เก็บของเก็บพวก อะไรอะไรหลายๆอย่างเนี่ยพวกน็อตพวกอะไรเนี่ยอืม ตู้ในโรงรถน่ะ นั่นแหละ ไม่มีไม่เป็นอะไรมากโชคดีไป เล่าให้ฟังอีกเผื่อบางคน ไม่รู้นะ ว่ายายเล่าอะไร <laughs> ว่ายายเล่าอะไร โอ้ยอร่อย มองมองเชอรี่ไปเด้อ ยายขอกินอันเนี้ย อืม อืม แค่นี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวยายขอกินก่อนแป๊บหนึ่งสักนิดเดี๋ยวจะพาเข้าสวนเพราะว่ามันยาวแล้วแหละ เอาแบบสั้นๆเดี๋ยว เอฟ ซี น้ำลาย <laughs> เดี๋ยว เอฟ ซี แถวนี้ไม่อยากจะเก็บกินเลยนี่ เอาไว้ เอาไว้โชว์ เอฟ ซี คิดถึงคิดถึงคิดถึง